อ่ะทุกคนก็คือเราจะมาเล่นเกรนนี่ตอนที่มันไม่อยู่บ้านบ้าง เอ่อ อันนี้ใช่ไหม อันล่างสุดเลยคือมันไม่อยู่บ้าน เออ นะ เอ่อ ก็เออเริ่มกันนะ มันก็ไม่อยู่บ้าน เออ เดี๋ยวลองก็แบ่งเป็นสอง part อีกนะ เดี๋ยวเราจะพยายามออกให้ได้ดู อืม นะ เพราะว่าวันนี้ก็ยังไม่ได้ลงคลิปที เออ ก็คือซอฟต์แวร์ อี พี นั้นน่ะ ไอซอฟต์แวร์ อ๋อ เจอสมุดพอดี ซอฟต์แวร์ ดูเผื่อว่ามันมีกุญแจไหมนะห้องน้ำอ่ะ กุญแจรถละมั้ง ไม่มีนะ เอ่อ ซอฟต์แวร์ อี พี เจ็ด อ่ะ คือเราเดี๋ยวจะเอาลงช่องพี่บอลนะ เออ เดี๋ยวก็อัด อี พี นั้น อ่ะ ก็เปิดประตูนี้นะ เจอสมุดพอดี อืม นี่เลย แล้วก็ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี ไม่มีเลยหมดเลย อ่ะ อันนี้ล่ะ อู้ ไอ้นี้นะ ไปใส่ที่บ้านหมา เออ ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อน อืม ถ้าต้องใช้จริงก็นะ ไม่มีอะไรอีกนะ ตรงนี้ก็ไม่มี เออ อ่ะ ตรงนี้มีคีย์การ์ดไหมดูดิ ไม่มีอ่ะทุกคน คีย์การ์ด อันนี้ล่ะ มีไอ้นี้นะ ก็หาทั่วหมดแล้ว อ่ะ ก็อันนี้ไอ้ที่ปืน อืม แล้วตรงนี้ก็ไม่มีอะไร อ่ะ มีกุญแจบ้านหมาไหม มันเคยมีนะ กุญแจบ้านหมา อ่ะ ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อน ก็ไปหาตรงไหนอีกดีวะ ห้องใต้ดิน มีค้อนแปะอยู่ไหมวะ ไม่มีค้อน ตรงนี้มีปลั๊กไฟหรือเปล่า อ๋อ มีไอ้กุญแจ มีไอ้นี้นะ รีโมทเปิดห้องนั้น อืม ก็เอาตอนที่มันไม่อยู่บ้านไอ้แกอ่ะ อืม นี่เลยเปิดห้องนี้อ่ะ อืม มีคีย์การ์ดนี่ เจอนะคีย์การ์ดอ่ะ นี่ ก็ตรงนี้ใช่ไหม นี่ ปลดล็อกแล้วคีย์การ์ด เออ ไปหาตรงไหนก็ตรงนู้นนะ ยังมีอีกหลายเลย ห้องไอ้บ้านมันอ่ะ ค้อนเหรอเคยอยู่บนนี้เหมือนไม่มี มีอะไรบ้างไม่มี ตรงนี้เออเผลอๆกุญแจรถอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ ไหนนี่ ว่าแล้ว กุญแจรถ แล้วก็มีอะไรบ้างไอไม่มีนะ แล้วก็ตรงนี้มีตุ๊กตาอย่างเดียว อ่ะออกไปไขรถดู อาจจะมีค้อนหรือว่า ค้อนหรือว่า <laughs> อาจจะมีค้อนแล้วก็ ไอ้ ครีมก็เป็นไปได้แล้วก็ ไออาหารนกนะ ดูดิมีอะไร อ่าโคนนะ ว่าแล้วเชียว ห้องนี้ล่ะมีอะไรไหมไม่มีนะ ก็เดี๋ยวต้องแบ่งอีกอะทุกคนเป็น สอง part อะนะ เออมาตรงนี้ก่อนนี่เลย อืม อ่ะแล้วก็ไปตรงไหนตรงนี้นะ เออข้างบนนั้นก็ต้องไปไอ้นั้นด้วย นี่ไงก็คือต้องทำตรงนี้นะ แล้วก็มีอะไร นี่มีไอ้นี้นะ ไม่ต้องใช้พี อันนี้ก็มีอันนี้เออในที่เอาต้องเอาไปบ้านหมาเจอหมดแล้วนะอืม อ่ะก็ไปเอาไอ้นี้ก็ไอเอาไอ้นี้ไว้ก่อน ไว้ที่หน้านั้นที่ประตูอ่ะ ถ้าไอ้เกมันอยู่นะเล่นไม่สะดวกแบบนี้นะ คืออาจจะแบ่งเป็นกี่ part ก็ไม่รู้นะก็จนกว่าจะออกได้เลยนะอืม ไปเอาค้อนนะ ไป ไอ้ทำข้างบนนั้น เออ ก็คือเรา เออเราไม่ไอ้นี้นะ ไอ้อะไรวะ เฮ้ยไอ้ห้องนี้หายังเฮ้ยไอ้นี้เปิดกุญเปิดห้องไอ้นั้นได้แล้วนะห้องใต้ดินนั้น หาแล้วนะ แล้วก็ค้อน เอาไป ไอ้ ตรงนี้อืม อ่ะ นี่เลย อืม ที่ อุ้ย ก็นึกนึกว่าจะตกลงไปแล้ว อ่ะ ก็เออ นี่ ก็มาที่ไอ้ทุบกล้องวงจรปิดก่อน นั่น พังเลย แล้วอันนี้มันก็ไม่ปิด นี่ แล้วก็อันนี้ เอ่อ ต้องไปหาครีมนั้นนะ เออ มีอะไรมา อุ้ย อันนี้ ต้องเอาไปไว้ตรงไหนแล้ววะ ก็โยนไปข้างล่างก่อน อืม เอ่อ ค้อน เออ ตรงนี้ไง มีเนื้อ ว่าแล้ว ต้องหาไอ้นั้นให้เจอ ไอ้ เอ่อ ปลั๊กไฟ อืม ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ อ่ะ ก็ เออ อาจเผลอๆอาจจะอยู่ในห้องนั้น ปลั๊กไฟอ่ะ ไปเปิดก่อนดีกว่านะ เปิดห้องนี้ อืม นี่เลย ดูดิว่ามีอะไรบ้าง อืม หืม อ่ะ กุญแจปืน นี่ แล้วก็ อ่ะ ก็เอาไปไว้ตรงนี้ก่อน ที่รถตรงนี้นะ อืม อือ เออ อุ้ย นี่ ดูไอ้นี้เหรอ เอ่อ ตรงนี้ใช่ไหม มีอะไร ไม่มีอะไร ก็คือมันชอบมาห้องนี้นะ ไอ้แมง ไอ้นั้นอ่ะ เออ นี่ ที่หยิบไอ้ด้ามปืน เสียวมันมานะ ไอ้อี้ อุ้ย โอ้ย แล้วมันชอบมาแต่ห้องนี้นะ เออ เอ้า ไอ้ โทรศัพท์นะ โอ้ย อืม ไอ้ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรก่อน โอ้ย อืม เนี่ย ก็เหลือไอ้นั้นครีมมันอยู่ไหนวะ อยู่แต่ที่ห้องใต้นั้นนี่ไอ้ โอ้ย แล้วโทรศัพท์นะ เชือน อย่าเว้ย อืมอืม ไม่รู้แมงอะไรของมัน อู้หู โอ้ ฮะ โอ้ย น่ากลัวไอ้แมงมุมนี้ มันมาอีกแล้ว ไอ้ยาเว้ย อ่ะก็เดี๋ยวมาใหม่นะ เออ ไฮ อ่ะก็ออกมาได้แล้วนะ ไฮลืมกดอัด ก็ไปไขปืนก่อน ปืนเหรออาจจะมีอะไรนะใต้นี้นะ นี่เลย อืม ก็ถ้าไอ้แก่มันอยู่ก็ยิงยาสลบได้ นะ อ่ะก็มีน้ำมันด้วย อืม ดูดิว่ามีอะไรนะ เออหรือว่าสมมุติแบบนี้วะ ไอ้แก่มันไม่อยู่บ้านไปบ้านคุณตาไง อืม ก็สมมุติอะเออกุญแจบ้านอะเออ เนี่ยก็ครบแล้วอุปกรณ์บ้านหมานะ นี่เลย นี่ แล้วก็แผนกพวกนั้นเจอแล้ว ก็เดี๋ยวต้องแบ่งเป็น part สองอีกนะ คลิปยาวแล้วอ่ะ เผลอๆอาจจะมีสาม part เลยจนก็ทำจนกว่าจะออกได้กี่ part อ่ะใช่ นี่อันนี้นะ นี่สีแดงนี้ แล้วก็สีส้มก็เจอแล้วเหมือน ปลั๊กไฟมันอยู่ไหนเนี่ย ไม่รู้อ่ะ อยู่ห้องนั้นแน่ ห้องแมงมุมข้างใต้นั้นนี่ โอ้ อาจจะอยู่ไอ้ที่มีต้องมีคำใบ้ แต่เรายังไม่เจอคำใบ้ทีอ่ะ นี่อะไรอ๋อ กุญแจแดง อ่า รู้แล้ว ไอ้กุญแจสีน้ำเงินนั้นนะ อยู่ในนี้แน่ อยู่ อยู่ในบ่อน้ำ อืม โอ้ นี่อ่า อาหารนกก็เจอแล้ว อันนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไร นี่ ฮ่า ก็อาหารนกเจอแล้วนะ นี่ถ้าพกของได้จะดีอยู่ อืม อ่า นั่นไง อ่ะ เดี๋ยวนะ ก็มาต่อ part สองนะ ก็ไปให้อาหารนกก่อน นี่ ก็ลงตรงนี้นะ อาหารนก ไอ้นก อืม ดีนะ โอ้ ในห้อง อ่ะ โอ้ เนื้อเจอแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรห้องนี้ ตรงนี้มีอะไร ไม่มี อาหารนก อ๋อ ครีม นั่น อืม ได้ ก็ไปตัดนะ ก็มีต้องใช้อยู่ อ่ะ ก็อ่ะ part หนึ่งก็ประมาณนี้ก่อน